โอ้โหมาอีกแล้วครับ ของฝากจาก เอฟ ซี ฮะนะ ก็เป็นของฝากจากบ้านไร่วังพยอมแล้วครับเห็นวิธีการห่อแบบนี้แบบมืออาชีพจริงๆฮะนะ เนี่ย สำหรับตั้งไว้หิ้วเลย ก็ เพิ่ง มาถึงให้น้าเล็กเมื่อบ่ายนี้เองนะเดี๋ยวเราลองแกะดูว่ามันจะคืออะไรนะน้าเล็กก็ยังไม่รู้ว่า คุณหน่อยส่งอะไรมาให้นะฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
การรื้อ ที่ ติดไปแล้วนะเนี่ย มาลุ้นกันว่าต้นอะไรโอ้เห็นแต่ใบฮะเห็นแต่ใบ อ่ะเนี่ย เอามาต้นแรก เดี๋ยวนะ มันคือต้นอะไร ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น เนี่ยฮะเอาวางไว้ก่อน โอ้โหอีกต้นเนี่ยกระถางน่าจะกระถางใหญ่ อ๋อ อันนี้หมากผู้หมากเมีย นะหมากผู้หมากเมีย ช็อกโกแลตอะเนี่ย ต้นนี้ เอ๊ะจำไม่ได้นะ เหมือนกับว่านรางทองหรืออะไรนี่แหละนะ ไม่มั่นใจ อ่ะอันนี้ ตระกูลออมแล้วฮะนะไม่รู้ว่า ออมเงินหรือเปล่านะ นี่ โอ้โห อะไรเนาะใบ แบนๆแบบนี้นะนั่นเลยก็ไม่คุ้นเหมือนกัน อ่ะอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไรเพราะน้าเล็กก็ไม่เคยเลี้ยง เดี๋ยวต้องถามคุณหน่อยละว่ามีอะไรมาให้บ้างเนี่ย น้าเล็กก็ จัดการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า ชื่อแท้ก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะ ตัวนี้ น่าจะเป็นหมากผู้หมากเมีย ช็อกโกแลตนะสีมันสีช็อกนะ แล้วก็ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าว่านรางทองหรือเปล่านะ คุณหน่อยก็ตอบด้วยแล้วกัน ตัวนี้ ไม่ทราบเลยมันคล้ายๆกับ กล้วยไม้ตระกูลซิมบิเดียมนะ นะ เนี่ยเป็นคล้ายๆกล้วยไม้นะ ไม่รู้จักนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ออมนะตระกูลออมเงินพวกนี้นะตระกูลเงินไหลมานี่แหละ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เพชรนารายณ์หรือว่าขุนโจรครับกลับใจหรือเปล่านะหรือว่าจอมโจรกลับใจแล้วแต่จะเรียกกัน นะ ถือว่าเป็นไม้มงคลแน่นอน ส่วนตัวนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็น ท้ายนี่เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเนยถั่วหรือเปล่านะเพราะคุณหน่อยบอกว่าเดี๋ยว ถ้ามีเนยถั่วเดี๋ยวจะส่งมาให้ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็คุณหน่อยเข้ามา ตอบคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะนะแต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณคุณหน่อยมากๆเลยนะ ที่แบ่งปัน ไม้ที่น้าเล็กยังไม่มีนะ โอ้ทั้งนั้นเลยฮะนะยังไม่มีจริง นะ ก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกันนะฮะน้าเล็กมีอะไร ก็แบ่งปันให้คุณหน่อยเหมือนกันนะฮะนี่แหละฮะ บางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองหรอกนะ มีแลกเปลี่ยนกันน้ำใจให้กันนะเป็น กัลยาณมิตรต่อกันนะ นี่ เยอะแยะเลยคิดเป็นมูลค่าเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อ่ะต้นแรกนี่ก็ใส่กระถางไปเรียบร้อยก็เป็น ไอ้หมากผู้หมากเมียนะ ช็อกโกแลต และนี้ ที่น้าเล็กว่าสงสัยก็เหมือนใน อะไรนะเหมือนกล้วยไม้ซิมบิเดียมอันนี้เป็นเศรษฐีไส้ง่อนนะใบเขียวอันนี้เศรษฐีไส้ง่อนใบ ด่างนะ ส่วนต้นนี้ก็คือ peanut butter หรือว่าต้นถั่วเนยอะไรเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นออมเงินออมทองโบราณนะ ส่วนตัวนี้ก็คือ เพชรนารายณ์นะหรือว่าขุนโจรกลับใจนี่แหละฮะนะก็ต้องขอบคุณคุณหน่อยจริงๆนะที่แบ่งปันนะไม้ดีๆมาให้น้าเล็กเลี้ยงนะ ใครที่สนใจอยากจะได้ไม้สวยๆไม้ดีๆไม้มงคล ติดต่อที่บ้านไร่วังพยอมเลยนะครับนะขายราคากันเองนะ สำหรับน้าเล็กก็เนี่ยได้มาเรียนรู้นะ ที่ไม่เคยมีนะก็เอามาเรียนรู้ในการเลี้ยงนะ แล้วก็ขยายพันธุ์ อ่ะเดี๋ยวเรารดน้ำกันหน่อย อ่าปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะ อ่า นะโมพุทธายะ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  งาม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 นะจ๊ะ งามนะจ๊ะงามนะจ๊ะงาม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 และหรูไปเลย อ่ะนี่ฮะ ไม้มงคลเรานะ หลังจากอยู่ในกล่องของ ไปรษณีย์มา สองวันนะได้มาเจอน้ำ สดชื่นขึ้นทันทีเลยนะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมอ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ